สวัสดีครับ สิบเอ็ดโมงสามสิบนาทีของวันที่สามเมษายนครับ อันนี้ผมมีเวลาผมเอา พระร่วงหลังรางปืนเนื้อตะกั่วสนิมแดงแกะชินองค์กุวัดประสิทธิ์รัตนมหาธาตุ จังหวัดสุโขทัยเนี่ยครับเอามาให้เพื่อนๆได้ดู ว่ากันว่ากุนี้นะครับเซียนหลายท่านชี้ตรงกันว่าไปแตะกุที่จังหวัดกาญจนบุรี เนื้อหาจะเป็นหลังล่องตื้นครับหลังหลังจะล่องไม่ลึกหรือไม่ใช่หลังกับหมากอย่างที่เพื่อนๆได้ดูในบางองค์แต่องค์นี้นะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่งดงามมากและก็ทุกอย่างเนี่ยใช่หมดครับไม่ไม่ว่าจะเป็นร่องรอยของความเก่า เอ่อองค์พระตลอดจนที่มาที่ไปของ ขององค์พระอันนี้ผมได้สืบทอดมาจากกำนันจังหวัดปทุมธานีครับ อันนี้องค์นี้ยึดมั่นถือมั่นกันเลยว่าเป็นองค์ที่ผ่านมือแล้วและก็เคยอยู่ในคอผู้มีอำนาจวาสนามาแล้ว อันนี้ ต้องยอมรับจริงๆครับว่าบางบางครั้งบางครั้งผมนี่มีความโชคดี อยู่บางอย่างที่ผมสามารถได้ได้พระหลักๆหรือพระที่มีมูลค่าเนี่ยครับพระที่พระที่แบบว่า เพื่อนๆบางท่านอาจจะ อาจจะหายากสักนิดนึงแต่แต่ผมอาจจะจะได้มาโดย โดย โดยเขาเรียกอะไรครับโดยฟุกกันนะครับพูดตรงๆเลยก็คือ ก็คือท่านให้มาก็ก็ขอบคุณ ไม่รู้จักจบจากสิ้นหรอกครับคำคำคำว่าขอบคุณเนี่ยเพราะว่า เออพระเนื้อหาแบบนี้จะหาได้ยากมากแล้วก็ แล้วก็คงจะหาไม่ได้อีกในชีวิตผมนะครับเว้นเว้นแต่ว่าจะใช้เงินซื้อหลักหลายๆบาท ปัญหาหรือว่าที่ประสบพบเจอกันในเรื่องขององค์พระเนี่ยครับคือ เออเรามีเนื้อหาเดียวกันเราเรามีองค์พระเดียวกันแต่ว่าเราจะไม่มีรายละเอียดเดียวกันถูกไหมครับเราจะมีเราจะมีเนื้อหาหลักเดียวกันเช่นเออองค์ขนาดใหญ่เท่ากันสูงเท่ากันหน้าตักเท่ากัน ลักษณะพระเนี่ยเท่ากันแต่เนื้อหาอื่นจะไม่มี ยกตัวอย่างนะครับผมยกยกยกตัวอย่างบางทีเราจะเห็น องค์พระที่ขายอยู่ตามเว็บไซต์เนี่ยเออก็มีนะครับองค์ละองค์ละสามร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อยก็มีครับอันนี้ผมไม่เถียง แต่ว่าจะหา หารายละเอียดหรือหาตำหนิหรือหาอะไรเรียกอะไร ลักษณะของความเก่าที่เป็นธรรมชาติธรรมชาติแบบนี้จะหาไม่ได้เลย อันนี้ผมก็เลยเอาเอามาเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันผ่านแสงแดด อย่าเวลา สิบโมงครับอันนี้อาจจะสะท้อนเงานิดนึง เอ่อเนื่องจากพระร่วงเนี่ยมันเป็นพระที่มีองค์ขนาดใหญ่ครับเวลาเวลาแขวนแล้วเนี่ยผมว่าดูงดงามดีผมเองผมก็ชอบแขวนพระร่วง พุทธคุณของพระร่วงเนี่ยก็เป็นที่รู้กันครับก็คือ คงกระพันชาตรีและก็วาจาสิทธิ์ แค่สองสิ่งนี้ก็ก็ก็ ก็ล้นแล้วล่ะครับสำหรับสำหรับคำว่าพุทธคุณ เพราะว่าเพราะว่าคำคำว่าวาจาสิทธิ์เนี่ยก็อยู่ในนั้นอยู่แล้วเวลาเราตกลงทำสัญญาอันใดกับใคร เราก็อยากจะเกิดคำว่าเออ ให้เขารักษาสัญญานั้นถูกไหมครับการที่ การที่เรามา การที่เราดำรงชีวิตบางครั้งมันก็จะหนีไม่พ้นในเรื่องของการทำสัญญาไม่ว่าจะเป็นสัญญาปากเปล่าหรือในรูปเอกสารก็ดี อ่าปลายคลิปแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อเอาก็ฝากกดไลค์กดแชร์นิดนึงในในในเนื้อหาของพระร่วงสวัสดีเพื่อนเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ